สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางชื่อว่าสเก็ตจรวดนะครับผม skill ของมันนะ อ่า เพิ่มทอยเต๋า double ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยได้ double โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหรือ สร้าง landmark เมื่อตกพื้นที่พื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ว่างนะครับผม จี้นี้ก็จัดว่าโหดเลยทีเดียว มีลูกเต๋าใหม่เข้ามานะครับผมชื่อว่าลูกเต๋าเครื่องบินนะ สอยเลย จัดการซื้อล้านสอง อัปเกรดก่อน ตังพอไหมเนี่ย ตังไม่พออืม เมื่ออัปเกรดเต็มก็จะได้ ตัวสุ่มจี้วัตถุดิบ A นะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาอัพแล้วกัน สิ่งที่ต้องหานะครับผม ล้อสเก็ตจรวด A สามชิ้น ท่อสเก็ตสามชิ้นแล้วก็รองเท้าสเก็ตนะครับสองชิ้น รองเท้าสเก็ตจะแลก นี่ครับรายการ item เครื่องขยายแรงโน้มถ่วงเครื่องควบคุมเวลาป้ายแดงบาข้างอุปกรณ์เขียนแบบไกเซอร์ อ่าก็จัดว่าจี้ จี้ดีเลยล่ะในเนี้ย แล้วก็จะแลก อ่า victory นะ ถ้าถ้าเป็นท่อนะ ถ้าล้อก็จะแลกล้มละลาย วิธีการตามหานะครับต้องสุ่มนะครับสุ่มจี้ข้างล่างนะป่ะเราเปิดของฟรีกัน B ขอเปิดของฟรีก่อนนะครับผม เฮ้ย ของฟรีนี่เงียบกริบเลย อ้าวมาแล้วอะไรเอ่ยรองเท้าเนี่ยลูก อันนี้ผมไปชนะคูณห้ามานะ แล้วก็ ไปอัพ อันนี้มาละ ไปอัพไอ้นี่มา ลูกเต๋านะ เปิดแค่ A นะครับ A บวกเก็บไว้ก่อน อืม ของดองก็เยอะอยู่นะ มาแล้วมาแล้วอะไรเอ่ย อืม รอสเก็ตนะ เปิดเอสเลยเผื่อได้ <laughs> นี่ไง อ่ะอันนี้ login ยี่สิบเอ็ดวันนะหมวกนะ เปิดเรื่อยๆเราจะได้หมวกอะไรนี่ไงหมวก victory ปะสุ่มกันครับผม ตอนนี้เราต้องการรองเท้าสองอันนะครับ มาแล้วอะไรเอ่ย อืมล้อนะ ล้อกับอะไรเนี่ย ท่อนะ ตอนนี้ขาดรองเท้าอย่างเดียวเลยไปรองเท้า รองเท้าลูกมาไวๆหน่อยรองเท้า ท่อ อะไรเอ่ย ท่อ เงียบแล้ว ห้าร้อยผ่านไป เฮ้ย รองเท้าลูกรองเท้ามามา อือหือ รอสเก็ตจรวดนะ เงียบกริบ เอ้ย รองเท้ามาแล้วตอนนี้ขาดรองเท้าอยู่อันนึงนะครับผม เดี๋ยวขอไปเปิดคะแนน lucky ก่อนนะ อ่ะเรามาเปิดคะแนน lucky กันนะครับผม เผื่อจะได้รองเท้ามาเลย มามารองเท้าลูกอีกอันนึง รองเท้า เกือบอยู่ใส เกือบอยู่ใส อืมเงียบกิ๊บ อ่ะตอนนี้เราขาดอ่า รองเท้านะครับผมอยู่หนึ่งชิ้นนะ เราย้ายที่สุ่มมั่งนะครับผมมาสุ่มตรงนี้มั่ง ไป ตอนนี้ก็หมดไปประมาณแปดร้อยแล้ว มาแล้วรองเท้าลูก รองเท้าอือหือล้อนะ เงียบเงียบ เฮ้ย ทำไมแหลกเงี้ย อ่า ล้อนะ ปะสุ่มต่อเมื่อกี้มันแหลกนะผมก็เลยไปรีไปรีเกมมา ตอนนี้ก็ขาดรองเท้าอยู่หนึ่งอันนะ หมดไปแล้วประมาณพันสี่จะพันห้าละ มาลูก รองเท้า รองเท้า รองเท้าไม่มา เงียบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปเปิดคะแนนลัคกี้กันต่อครับผม มาลูกรองเท้าคะแนนลัคกี้เนี่ย โชคดีเขามั่งดิ เฮ้ย คะแนนลัคกี้จริงปะเนี่ย ทำไม ทำไมไม่มาเลยอ่ะ ปะสุ่มต่อ มันต้องได้ดิขาดแค่อันเดียวเอง คง คงจะไม่ยากเกินไปหรอกมั้งอันเดียวเนี่ยมา อืม พอนะ มารองเท้าลูก เออ เรียบร้อยนะครับผมปิดเว้นแล้วนะ รับเลย เดี๋ยวนะ อ๋อถ้าแลกเปลี่ยนจะหายไปดีแล้วที่เราไม่รับ อ่ะเดี๋ยวรับจี้ล้มละลายมา ล้มละลายมา ล้มละลาย เดี๋ยวผมขอไปอัพรองเท้ากันนะเดี๋ยวจะมารวมจี้ล้มละลายให้ดู อ่ะหลังจากที่ผมอัพเต็มนะครับผมจะมารวมจี้ล้มละลายนะครับผม เดี๋ยวขอดู ออฟมาก่อนนะ ว่ามันมีโอกาสได้แล้วมั้งโอกาสเบิ้ลยี่สิบแปดตัดการ์ดเจ็ดสิบป้องกันห้าสิบ เมื่อเมื่อตกแลนด์มาร์คดึงฝ่ายตรงข้ามจากเที่ยวรอบโลกนะแล้วก็ สร้างแลนด์เมืองคูน แล้วก็สร้างหลุมดำเมืองคูนอืมออฟก็จัดว่า มีแต่โอเคโอเคเลยนะ ไปรวมเลยแล้วกัน ได้อะไรเนาะป้องกันได้ไหม นี่ไง ออฟเทพ อ่ะอีกอันนึงแล้วกันไป รวมไปรวมมันลาย ฮึบ โอ้โหดูแต่ละออฟเดี๋ยวลองรวมใส่รองเท้ากระโดดบ้างนะครับผม ไป ดูดิอะไรเอ่ยฮึบ สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูน อีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครทำก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปรีวิวไปละบ๊ายบาย